สวัสดีครับก็กลับมาพบกันเหมือนเดิมนะครับ รางวัล ของวันที่ 16 ตุลาเนี่ย เลขซึ่งมันเป็นอะไรซึ่งมันค่อนข้างที่คนขาย ก็คงจะได้เลขนี้ไปนะครับเพราะว่าไม่มีคนซื้อข้างล่างออก 00 นะครับข้างบนออก 482 962 นะครับส่วนทั้งนี้เป็น แบบหนังสือของปี 67 นะครับซึ่งจะแตกต่างกับในหน้าเว็บนิดหน่อยนะครับในส่วนในเลขของ631นะครับตรงนี้เป็น635แล้วก็ผมในส่วนของตรงนี้นะฮะก็จะทำการวงเล็บ2ไว้ให้ส่วนตัวเลขในหมวดของ6เนี่ยผมให้ไว้ไม่หมดนะครับ เพราะว่ามันจะเยอะมากเกินไปก็เลยตัดบางส่วนออกไปหรือในหมวดของ1ก็ตัดออกไปบ้าง นะครับในหมวด1จริงๆเนี่ยจะมีประมาณ4ตัวผมใส่ไว้3ใช่ไหมครับส่วนหมวด6จะมี62 68 69นะครับส่วนหน้าเว็บก็จะเป็น68กับ69เท่านั้นก็62เนี่ยซึ่งทำเครื่องหมายไว้ฟันหนูไว้เนี่ยนะครับก็มาออกข้างบน62ท่านที่ซื้อหนังสือไปของปี67เนี่ยก็จะเห็นเลขชุดนี้ด้วย นะครับบางทีก็ลงไว้ให้ไม่หมดก็กลัวว่ามันจะเยอะมากเกินไปนะฮะ ส่วนตัวเลขทั้ง เลขหน้าเนี่ยก็มันส่วนมากก็จะออกอยู่ในมุมดาวพวกนี้เห็นไหมครับส่วนใหญ่คือ56อย่างนี้6นี้56 61นะครับก็จะมี1661หรือ919ก็จะอยู่ตรงนี้19 919เห็นไหมเลขมันก็อยู่ในวงล้อของมุมดาวตามจากราศีแบบนี้ นะครับก็หลายท่านก็อาจจะเอ๊ะทำไมผมบอกไม่หมดไม่หรอกไม่ใช่บอกไม่หมดเพราะว่ากลัวว่ามันจะเยอะเกินนะครับ ก็จะแบ่งบางทีมันเลขอย่างเช่นชุด1อย่างเงี้ยมันมี4ตัว5ตัวก็เราจะตัดเหลือให้3นะครับ แล้วก็บางตัวบางชุดเนี่ยอย่างเงี้ยชุด5ชุด5อย่างเงี้ยใช่ไหมมี6ตัวแต่ว่า ในส่วนตรงนี้ผมให้ตัดมาแค่3เห็นไหมครับมันก็จะแตกต่างกันนะครับก็นิดหน่อยนะครับ แต่ส่วนแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ให้ดูในกลุ่มเลขตรงนี้นะฮะ361หรือ631นะครับส่วนตรงนี้เป็น635ไว้ก็คาดเคลื่อนกันนิดหนึ่งนะครับก็มันก็อยู่ในกลุ่มดาวนี่แหละ นะครับส่วนตรงเนี้ยนะครับอันนี้คือของหน้าเว็บไซต์หน้า YouTube นะครับก็น่าจะมีคนในกลุ่มไลน์ก็มีถูกนะ ถูก62กันนะครับตามที่ท่านที่ซื้อหนังสือไปโอเคเดี๋ยวถ้าเลขมันเยอะมากผมก็จะตัดกลุ่มไหนเลขเยอะมากผมก็จะตัดเช่น6ตัวก็จะตัดให้เหลือ3นะครับ แต่ก็ถ้ามีหนังสือมันก็จะ อาจจะได้ดูเพิ่มขึ้นไปเท่านั้นเอง ในวันศุกร์ที่1พฤศจิกายนเนี่ยนะครับเด่นวันของ วันศุกร์เนี่ยก็มี เลขเด่นวันเป็น3กับ5นะครับส่วนเด่นเวลาก็คือ4กับ8ซึ่งเป็น แล้วก็ตำแหน่งดาวตรงนี้นะฮะคือดาวศุกร์เนี่ยได้ ตำแหน่งประ นะครับตำแหน่งประ นะครับ ส่วนความโดดเด่นของ ตรงนี้ก็คือลัคนาช่วงเวลาที่ผมจับไว้ลัคนาได้ตำแหน่งดีมาก นะครับลัคนาทำมุมร่วมกับ ตรงนี้นะครับอิทธิพลดาวอาทิตย์ นะครับร่วมกับลัคนา ก็เลยจึงนำ1มาเป็นวงเล็บไว้นะครับส่วน ความโดดเด่นเลขชุดเนี่ยนะครับก็ผมคงต้องให้ เลข6เด่นสุดนะครับ รองมาก็คือ4แล้วก็3นะครับความโดดเด่นของเลขชุด3ตัวเดียวๆนะถ้าใครชอบวิ่ง100เมตรเนี่ยชอบวิ่งกันเนี่ยก็เอา6 4 3เนี่ย ไปซื้อหวยรัฐบาลในงวดหวย3ตัววันที่10ตั้งแต่เปิดขายตั้งแต่วันที่17ตุลา นะครับก็คือน่าจะเป็นวันที่17ตุลาก็เลขหวย3ตัวรัฐบาลออนไลน์ก็เริ่มเปิดขายแล้ว นะครับคือในส่วนเลขชุดแรกซึ่งผมจะนำออกมาให้เนี่ยก็คือจะมีในส่วนในชุดของ ชุด1นะครับหมายเลข1ก็จะมี1221นะครับแล้วก็1771ท่านก็ไปกลับกัน ครับอันนี้คือชุดแรกนะครับในมุมแรกของ12แล้วก็อีกชุดหนึ่งคือ27กลับเลย72นะครับอันนี้คือชุดมุมดาวแรกนะครับนี้มาดูมุมดาวที่2เลขค่อนข้างเยอะในชุดของ กลุ่มหมายเลข5เนี่ยกลุ่มหมายเลข5เนี่ยมีทั้งหมด6ชุดเลขนะครับใน หนังสือรายปีของปี2567เนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวผมจะตัดมาให้3ตัวนะครับก็ดูเอาตัวที่เด่นๆไปแล้วกันก็คือเป็น กลุ่มของหมายเลขตัว5335นะครับ5445แล้วก็เป็น5665นะครับหรือจะเป็น59แล้วกันนะเป็น59นะครับ59จะมีวงเล็บสักตัวหนึ่งก็ได้นะครับวงเล็บไว้เผื่อท่านไหนชอบก็เล่น56ไป ตัดมาให้แค่นี้เหลือชุดแค่นี้นะครับ คือชุดของหมายเลข5นะครับหมายเลข5มีเท่านี้นะครับ มี6ชุดเลขแต่ทำเผื่อไว้ให้3ชุดแล้วก็เผื่อ6ไว้ให้ นะครับ ในส่วนของกลุ่มหมายเลข0นะครับหมายเลข0เนี่ยเดี๋ยวคงจะต้องให้ชุด ที่มัน มีความโดดเด่นไล่เลี่ยกันก็คือเป็นชุด06ก่อนแล้วกันแล้วต่อด้วยชุด04นะครับเรียงลำดับมานะครับความสำคัญแล้วมา0330ผมให้ไว้3ตัวพอ ครับแต่จริงมันมี5ชุดเลขเดี๋ยวกลัวว่าจะเยอะเกินไป นะครับในหมวดของหมวดหมายเลข3นะครับหมวดหมายเลข3เนี่ยผมจะให้ไว้ 2ตัวมี4นะผมให้ไว้2แล้วกัน3663แล้วก็ เป็น3993นะครับ ส่วนชุดที่ไม่ได้ลงไว้ให้ก็คือชุด34แล้วก็38นะครับกลัวมันจะเยอะนะครับก็ ประมาณนี้นะครับในส่วนของชุดที่ เป็น ชุดหมวด ของหมวดหมายเลข4แล้วกันนะครับหมวดเลข4ผมจะให้ต่อท้ายตรงนี้นะหมวดหมายเลข4เนี่ยก็จะเป็นความโดดเด่นก็คงจะต้องให้เป็น4664นะครับ46แล้วก็64นะครับ แล้วก็เป็นอีกตัวหนึ่งให้เป็น49นะครับ ไม่ได้ลง48ไว้ให้นะครับกลัวจะเยอะสับสนกันไป ในหมวด6ทีนี้ไปดูหมวด6ทีนี้ไปดูหมวดหมายเลข6กันนะครับหมวดหมายเลข6ก็จะเป็น69แล้วก็68 2ตัวนี้เลย69 68 86นะครับ แล้วก็ชุด9ก็จะเป็น9889นะครับ9889อันนี้คือทิ้งท้ายไว้นะครับ2ตัวนะครับในส่วนชุด เด่นวันดูว่าอะไรเข้าอยู่ในเกณฑ์นี้ก็คือเด่นวันก็มีอยู่นี้3อยู่ตรงนี้นะครับอยู่ในเด่นวันเด่นเวลาก็คือ4 4อยู่ตรงนี้ นะครับ ตัวเลขที่น่าสนใจ ถ้าจะนำมาเล่นนะครับเช่นกลุ่ม6446นะครับ6446ตรงนี้นะครับ หรือจะเป็น เลข3ตัว643ไปเลยก็ได้นะครับหรือจะจับตัวเด่นทั้งคู่เลยดาวเด่น2มุมก็เป็นพวก16 14 13นะครับอันนี้ผมไม่ได้ลงไว้ให้นะอันนี้คือพูดให้ฟังนะครับ16 14 13อันนี้หมายถึงกลุ่มดาวคู่ผสมนะลองทำเป็นกลุ่มดาวคู่ผสมให้แล้วกันนะครับ ถ้าเป็นงี้1 1 6 1 4 1 3อันนี้หมายถึงนำชุดนี้นะมาผสมกันนะครับมาเป็นชุดข้างล่างนี้16 14 13หรือ3ตัวโดดเด่นซื้อรางวัลรัฐบาล3ตัวไฟที่เขาชอบเล่นกัน6 4 3 3 4 6 4 4 6 3อะไรก็ประมาณนี้นะครับ ดูตรงนี้แล้วก็ในกลุ่มเลข3ตัวชุดนี้ก็น่าสนใจนะถ้าจะนำ3ตัวชุดนี้มุมดาวชุดนี้1 2 7นะครับนำเลขมุมดาว3ตัวเป็นเลขมุมดาว3ตัวใส่เข้าไปนะครับเป็น1 2 7นะครับ และ6 4 3นะครับอันนี้วันนี้งวดนี้ก็แถมตรงนี้เข้ามา ไว้เป็นตัวเลือก ช่วยคิดนิดหนึ่งนะครับลองมาดูกันเดี๋ยวดูกัน ให้เห็น โอเคเห็นไหมฮะคือตรงนี้คือนำเลขเนี่ยมุมอันนี้คือมุมดาวแรกนะครับมี1มี2มี7นะครับก็1 2 7ไปท่านก็ไปซื้อลอตเตอรี่รัฐบาลออนไลน์ซะหรือ6 4 3หรือจะเป็น อย่างเงี้ยนะฮะ นำไปเสี่ยงโชค นะครับ ก็โดยส่วนตัวนะครับผมชอบ กลุ่มพวก ชอบหมายเลข4แล้วก็ชอบหมายเลข6นะครับก็โอเคก็ ดูไว้เป็นแนวทาง นะครับดูไว้เป็นแนวทาง และ เด่นวันเนี่ยนะครับจริงๆแล้วตัวที่เป็นให้เลขเด่นวันเนี่ยก็คงจะต้องเป็นหมายเลข3นะ เด่นวันนะ เฉพาะวันของวันศุกร์เนี่ยเด่นวันหมายเลข3เนี่ยน่าสนใจนะครับถ้าจะชอบมันชอบก็ชอบหมายเลข3เหมือนกันเด่นวันนะครับแต่ว่า643นะครับก็ลองดูไว้เป็นแนวทาง นะครับก็ช่วงนี้ผมกำลังทำหวย3ตัวอยู่แล้วก็กำลังพิสูจน์สูตรดูว่าสูตรไหนใช้ได้มากสุดนะครับแต่ส่วนคงต้องมีนั่นแหละนะฮะแล้ว3ตัวคงออกตามไปคงใช้ทฤษฎีดาวแบบนั้น นะครับก็โอเคขอให้ทุกท่านที่ติดตามเนี่ยช่วยกันกดไลค์เพื่อให้เพิ่มค่า CPM นะครับในการมองเห็น นะครับการมีส่วนร่วมของผู้ชมกับผู้ทำให้มีค่า CPM ในการดูสูงขึ้นนะครับกดไลค์ดูโฆษณากดแชร์ไปนะครับก็เป็นหนึ่งแนวทางนะครับแล้วก็ขอบคุณท่านที่โดเนทมาให้ นะครับแล้วก็สั่งหนังสือไปนะครับก็ส่งไปให้ส่งแบบ EMS ทั่วประเทศนะครับก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์เป็นแนวทางในการบีบตัวเลขนะครับก็โอเคก็ขอให้ทุกท่านที่ติดตามเนี่ย โชคดี นะครับ แต่ในงวดวันที่16พฤศจิกายนเนี่ยผมบอกไว้เลยว่าคนที่เกิดราศีพิจิกเนี่ย จะมีโชคลาภนะ วันที่16พฤศจิกายนนะแต่งวดนี้เป็นงวดวันที่1พฤศจิกายน นะฮะราศีพิจิกนะจะได้เงินได้ทองก็ประมาณวันที่16พฤศจิกายนนะครับโอเคขอให้ราศีพิจิกโชคดีในงวดวันที่1รวมถึง วันที่16ด้วยนะครับก็อวยพรล่วงหน้าทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีครับ